ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในช่วงการสาธิตนะคะแต่ก่อนที่เราสองคนจะสาธิตเรามาเฉลยต้นไม้ให้เด็กๆทราบก่อนดีไหมคะครูวิ
ดีเลยครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นั้นนักเรียนจดเห็นข้อแตกต่าง แต่ก็ยังไม่รู้ชื่อว่าแต่ละต้นนั้นชื่ออะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับต้นที่หนึ่งค่ะ เขามีชื่อว่า คุณนายตื่นสายค่ะเด็ก
ไหนครับนักเรียนคนใดตอบถูกบ้างครับ ยกมือให้ครูวิและครูนกชื่นใจหน่อยครับ
ๆเก่งมากๆเลยค่ะ
โอ้โห ยกกันทั้งห้องเลยครับคุณนก
ต้นที่สองสิคะ
ใบแบบนี้
เขาชื่อว่าอะไรคะ
ลักษณะแบบนี้เขาจะชื่อว่าอะไรล่ะครับนักเรียน
เด็กๆบอกว่าก็คุณนายตื่นสายเหมือนกันค่ะครูวิ
ถูกต้องไหมครับคุณนก
ถูกต้องค่ะแต่ขอเติมให้อีกนิดนึงค่ะ อันนี้ซื้อมาจากที่ร้านที่ร้านเขาบอกนะคะว่าเป็นคุณนายไฮโซค่ะครูวิ
ซึ่งชื่อเรียกแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
อาจจะมีการประยุกต์ไปนะครับ อาจจะมีเรียกอีกชื่อหนึ่งก็เป็นได้นะครับ
ค่ะก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับต้นสุดท้ายค่ะ เด็กๆตอบเสียงดังมากเลยค่ะครูวิเพราะเมื่อกี้นี้เราก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ
เฉลยไปแล้วบางส่วนแล้วนะครับ
ค่ะเขามีชื่อเรียกว่า แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ
โอ้โห นักเรียนที่อยู่ปลายทางตอบถูกกันมากเลยนะครับสังเกตดูครับ
ค่ะ ตบมือให้เด็กๆหน่อยดีไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากครับ
ต่อไปนะคะเราจะมาสาธิตค่ะก่อนอื่นเราขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนดีไหมคะครูวิ
ดีเลยครับ
อย่างแรกเลยค่ะเราต้องมี
ดินนะครับ
ดินค่ะ
ซึ่งจะต้องใช้ดินร่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วดินนี้นะคะเราก็ผสมปุ๋ยคอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ มีกาบมะพร้าว หรือขุยมะพร้าวนะคะเอามาทำไมคะครูวิ
ซึ่งเราจะเอามาใส่รองฐานครับ เพื่อที่จะให้น้ำนั้นดูดซึมหรือซับน้ำไว้ในการเลี้ยงต้นพืชต้นไม้ดอกของเราครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะเจาะรูกระถางพอเจาะรูกระถางเสร็จเนี่ยเราจะเอากาบมะพร้าวนะคะรองแล้วเราใส่ดินพอเวลาเรารดน้ำดินเนี่ยจะได้ไม่ละลายน้ำไปหมดนะคะ ต่อไปค่ะ ทำไมเราต้องใช้อันนี้ด้วยคะวันนี้
เราต้องใช้เหล็กแหลมนะครับในการเจาะรู เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับ เราทำกระถางภาชนะไว้แต่ยังไม่ได้เจาะรูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่กรณีถ้าปักชำโดยใช้น้ำเราอาจจะไม่ต้องเจาะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ดินเราจำเป็นจะต้องเจาะรูนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำนั้นซึมและไหลผ่านได้ครับ
ใช่ค่ะถ้าใช้ดินต้องเจาะรูถ้าใช้น้ำไม่ต้องเจาะนะคะเพราะถ้าเกิดใช้น้ำเจาะเป็นไงคะเด็กๆน้ำก็จะซึมออกไปหมดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เจ้าตัวนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ เด็กๆจำได้ใช่ไหม
นักเรียนที่อยู่ปลายทางเพียงแต่เห็นเล็กน้อยก็ตอบได้แล้วครับบอกว่าช้อนปลูกถูกไหมครับคุณนก
ถูกต้องค่ะ วันนี้คุณนกมีช้อนปลูกแบบที่คุณนกทำมาเองด้วยค่ะเด็ก
นี่ก็ตัดมาจากขวดน้ำใช่ไหมครับก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ
ๆใช่ค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีช้อนปลูกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องซื้อค่ะ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามี กรรไกรตัดกิ่งนะคะ แล้วก็มีมีดคัตเตอร์ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่านักเรียนจะใช้ อะไรในเรื่องของการตัดกิ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เราคิดว่าเราอาจจะไม่ใช้ทั้งกรรไกรตัดกิ่ง แล้วก็มีดคัตเตอร์ เราอาจจะใช้ กรรไกรก็ได้ใช่ไหมคะครูวิ
ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าสังเกตจากกิ่งก้านของคุณนายตื่นสายนั้นกิ่งเล็กนิดเดียวเองนะครับถ้าใช้กรรไกรตัดกิ่งอาจจะทำให้กิ่งนั้นช้ำได้นะครับ
ใช่ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราจะตัดกิ่งประเภทไหนนะคะ ก็เลือกวัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะคุณนกสงสัยเด็กๆก็คงสงสัยนะคะ ว่าเห็นแวบๆเรานำตะเกียบมาทำไมกันคะครูวิ
วันนี้เดี๋ยวครูวิจะมีเทคนิคนะครับเวลาที่เราจะปักชำเราจะต้องใช้ตะเกียบด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็น แนวเป็นแนวทางนะครับในการปักได้ง่ายขึ้นถ้าสมมติว่าเราปักไปเลยนั้นกิ่งอาจจะแตกจะช้ำได้อาจจะไม่เจริญเติบโตได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่สาธิตกันนะครับว่าจะมีวิธีการใช้อย่างไรครับ
อื ม ค่ะ ตอนนี้เราไปลงมือปฏิบัติกันเลยดีกว่าค่ะครูวิ
ได้เลยครับเริ่มจากเราจะต้องนำดินใช่ไหมครับมาใส่กระถางใช่ไหมครับมาใส่
ใช่ค่ะ
ใน
ภาชนะที่เตรียมไว้
ถูกต้องครับแต่เอ๊ะ
ซึ่งกระถางตัวนี้คุณนกเป็นคนทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ถูกต้องครับแต่ครูวิสังเกตว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่าเราจะต้องทำอะไรนะครับ
เจาะรูค่ะ
ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าได้ยินเสียงนักเรียนที่อยู่ปลายทางกระซิบบอกว่าครูวิและครูนกลืมเจาะรูนะครับดังนั้นเราจะต้องเจาะรูก่อนนะครับเพื่อที่จะ
ได้ค่ะ ไม่มีแรงค่ะ
ไม่มีแรงใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ครูวิช่วยนะครับเวลาที่นักเรียนใช้เหล็กแหลมจะต้องพึงระวังด้วยนะครับเพราะเป็นของมีคมหนึ่งประเภทนะครับเวลาที่ใช้ต้องจับนะครับให้แน่นนะครับหลังจากนั้นค่อยๆนะครับประคองนะครับเจาะไปเลยนะครับโดยรอบ อ่ะ
ส่วนนี้อาจจะให้คุณครูช่วยทำได้นะคะ
ใช่ครับ นี่เจาะไปเลยครับ
ไม่ต้องกลัวน้องแมวของเราเจ็บนะคะ
เพราะว่าเวลาที่เราวางอยู่เราก็จะไม่เห็นรูแล้วนะครับน้ำก็จะซึมไหลผ่านได้ง่ายด้วยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เขาดูหน่อยค่ะว่ามีรูแล้วเห็นไหมคะเด็กๆ
สำหรับอุปกรณ์ก็เก็บไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพราะว่าอาจจะตกมาลงพื้นแล้วมาจิ้มเท้าเราได้นี่ต้องพึงระวังด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าต่อไปค่ะครูวิทำไงต่อคะ
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาดินนะครับมาใส่ลงไปในภาชนะของเราแต่เอใช้อุปกรณ์อะไรดีนะ
แล้วแต่ครูวิเลยค่ะเอานี้ไหมคะหรือจะเอาชิ้นนี้ดีคะ
อันนี้ เราต้องใช้ช้อนปลูกนะครับ ซึ่งวันนี้ครูวิก็มีสองประเภทนะครับ
ค่ะ
แบบที่เราซื้อมาแล้วก็แบบที่เราประดิษฐ์เองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะครับ ครูวิขอเปลี่ยนเป็นอันใหญ่นะครับ
ได้ค่ะ
นี่จะจับถนัดมือนะครับ ค่อยๆนะครับ นักเรียน ตักลงไปค่อยๆตักนะครับ ใส่พอให้เกือบเต็มนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำนะครับ ดินก็จะแน่นเข้าไปอีกนะครับ แต่เอ๊ะเดี๋ยว
ครูวิขาลืมอะไรเปล่าคะ
กลัวคุณ กลัวครูนกน้อยใจ เดี๋ยวลองใช้แบบนี้ดีกว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูวิขาครูวิลืม
อ๋อครูวิลืมผสม ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวนะครับ ไม่เป็นไรครับ
เทเลยค่ะไม่เป็นไรเวลาเด็กๆเจอปัญหาสามารถที่จะแก้ไขได้ทันทีเลยนะคะอ้าวใส่ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวรองก้นพื้นก่อน
อันนี้ก็ใส่ไปเพียงแต่หนึ่งส่วนสี่นะครับลองก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใส่ในปริมาณมากนะครับ
อ่าแค่นี้ก็พอค่ะครูวิ
หลังจากนั้นก็ทำเช่นเดิมเลยครับ ต้องระวังนะครับ อย่าให้ตกเลอะเทอะนะครับ ทำไปเก็บไป ขณะที่ทำก็ไม่ควรที่จะแกล้งเพื่อนหรือแย่งของเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับครูวิลองเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่ครูนก ประดิษฐ์บ้างได้ไหมครับ ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า
แหมกลัวคุณนกน้อยใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ โอ้ตักได้ครับคุณนก
ซึ่งถ้าเด็กๆไม่มีจริงๆนะคะก็ไม่ต้องซื้อค่ะเราสามารถประดิษฐ์ได้แต่ถ้าเกิดว่าของที่บ้านเรามีช้อนปลูกเราก็ใช้เขาให้คุ้มค่านะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ก็ปรับหน้าดินเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราต้องรดน้ำก่อนค่ะนี่คือเทคนิคของพวกเรานะคะ
สิ่งที่จะใช้รดน้ำนั้นได้แก่อะไรครับนักเรียน นักเรียนตอบเสียงดังเลยครับ บัวรดน้ำนะครับ ซึ่งมีอยู่สองลักษณะนะครับ นี่คือสิ่งที่เราซื้อมา แล้วก็อยู่ซ้ายมือของครูวิก็คือสิ่งที่ครูนกประดิษฐ์นะครับ เรามาลองใช้ของครูนกกันบ้างนะครับ ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ
ได้เลยค่ะคุณวิรดน้ำเลยค่ะ
ลดไปเลยนะครับ ตื่นเต้นไหมครับครูนก
ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ นี่ค่ะให้น้ำเห็นชัดๆนะครับ
อ่าฮะ
อ่าพอแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็รดน้ำชุ่มแล้วนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เตรียมดินเสร็จแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนของการปักชำกันบ้างนะครับ
ค่ะ
เราจะต้องไปตัด ต้นคุณนายตื่นสายใช่ไหมครับ
ใช่
หรือว่าเราเอาต้นเดียวหรือว่าทั้งหมดเลยครับวันนี้
ในหนึ่งกระถางเนี่ยมันก็สามารถที่จะปักได้ทั้งสามต้นเลยนะคะคุณวิ
ว้าว เห็นไหมครับ เพราะว่าอันนี้มีดอกสีแดง อันนี้ไม่แน่ใจว่าดอกสีอะไรนะครับ แต่ตรงนี้เป็นดอกสีเหลือง เราก็สามารถที่จะทำให้กระถางนี้มีหลายดอก
ค่ะ
มีหลายพันธุ์ได้นะครับ
ค่ะ
วิธีตัดตัดอย่างไรครับ
คุณนกเริ่มเลยไหมคะ วิธีตัดนะคะเราบอกใช่ไหมคะว่าเราจะต้องตัด สี่สิบห้า องศานะคะและเวลาตัดนะคะเราอย่าตัดยาวเกินไปเพราะถ้าเกิดเราตัดยาวเกินไปเนี่ยการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยอาจจะช้านะคะให้ตัดแค่ประมาณหกเซนนะคะถึงสิบสองเซนคุณนกก็จะตัดกิ่งนี้นะคะ ถ้าตัดแนวนี้ ก็คือจะตัดแล้วนะคะถ้าตัดแนวนี้ก็คือตัดตรงๆรากเขาก็จะออกได้ช้าค่ะฉะนั้นคุณนกขอตัดเฉียงเฉียงอย่างที่คุณนกบอกว่าสี่สิบห้าองศานะคะ นะคะสี่สิบห้าองศาแล้วเห็นไหมคะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้หนึ่งกิ่งแล้วนะคะต่อไปค่ะเราก็มาวางพักไว้ก่อนนะคะกิ่งต่อไปค่ะ ครูวิอยากได้คุณนายไฮโซเหรอคะ
ถูกต้องครับ
เหมือนเดิมค่ะเราก็หากิ่งที่สมบูรณ์ด้านหน้าสมบูรณ์ไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณนกหมุนให้ค่ะกิ่งนี้ค่ะสมบูรณ์นะคะคุณนกก็จะตัด สี่สิบห้าองศานะคะ เด็กๆอาจจะเห็นไม่ชัดแต่เด็กๆก็พยายามตัดให้ได้สี่สิบห้าองศานะคะหรือว่าเฉียงเล็กน้อยนะคะ
ได้มาแล้วครับ
ต่อไปค่ะ
มาถึงต้นนี้บ้างครับคุณนก
ถ้าเราจะตัดที่เขามีดอกแล้วมันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะครูวิ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเอาไว้คาต้นให้สวยงามก่อนนะครับไปตัดกิ่งอื่นก่อนครับคุณนก
เราก็ตัด
ตัดเลยครับ
นี่ค่ะเราได้สามกิ่งพอไหมคะ
น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวมาถึงวิธีการปักชำกันบ้างนะครับคุณนกครับเราจะปักไปทั้งที่ตัดมาแบบนี้เลยได้ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะเด็กๆเราต้องทำการเด็ดใบออกบ้างค่ะครูวิ
ถูกต้องแล้วครับ เราจะต้องเด็ดในบริเวณนี้ทิ้งบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ปักชำง่ายนะครับนักเรียนจะต้องเบามือนะครับประคอง นะครับ อย่าทำเต็มแรงเกินนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้กิ่งก้านนั้นช้ำได้นะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสามต้นเลยนะครับข้อดีของการตัดเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับสังเกตได้ว่าแหลมไหมครับ
แหลมค่ะ
แหลมใช่ไหมครับก็สามารถที่จะนำไปปักชำได้เลยนะครับอีกทั้งข้อดีอีกอย่างก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่ใช่ไหมครับให้รากนั้นได้งอกได้มากขึ้นสะดวกขึ้นและดีขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาเด็ดให้ครบเลยนะครับ
อ๋อเด็ดเลยใช่ไหมให้ครบก่อนเหรอคะนึกว่าจะจิ้มเลย คุณนกเด็ดมั่งนะคะ
ครับค่อยๆนะครับเบาๆมือนะครับอย่าทำเต็มแรงเกินนะครับ
เบาๆมือนะคะ นี่เบาสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ
ว้าวได้มาแล้วนะครับ แสดงว่ากระถางต้นนี้นี่จะต้องสวยงามมีหลายดอกแน่นอนนะครับและมีหลายพันธุ์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นผสมเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
สามต้นเลย
หลังจากนั้นมาถึงขั้นตอนของการปักชำนะครับซึ่งเวลาที่เราปักชำนั้นนะครับ เราจะปักไปแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีข้อเสี่ยงครับเสี่ยงอย่างไรคุณนกครับตรงนี้อาจจะช้ำ
ตรงด้านใช่ค่ะตรงด้านปลายช้ำ
ครูวิเลยเพิ่มเทคนิคหนึ่งอย่างครับโดยใช้
ตะเกียบค่ะ
ตะเกียบที่เราใช้แล้วนะครับล้างให้สะอาดหลังจากนั้นนะครับเราก็จะจิ้ม
นำทางให้เขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับจิ้มลงไปเพื่อนำทางก่อนนะครับจะได้ปักชำง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ
สังเกตไหมคะก็จะมีรูแล้วหนึ่งรูเห็นไหมคะ
จิ้มไปเลยครับเราจะปลูกสามต้นเราก็ต้องทำสามรูนะครับ
จริงๆเด็กอาจจะปักกิ่งมากกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ค่ะ
ได้ครับบางคนอาจจะ ปลูกปักชำแบบนี้ก็ได้นะครับเวลาออกก็จะออกมาเป็นกอนะครับแต่มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราปักห่างๆเดี๋ยวกิ่งก้านเขาก็จะแตกนะครับปักลงไปเลยนะครับแล้วก็ใช้นิ้วตรงนี้นะครับกดเล็กน้อยนะครับ
กด กดที่ดินเล็กน้อย
นี่ง่ายมากเลยครับ คุณนกง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
เชื่อได้ว่านักเรียนที่อยู่ปลายทางก็สามารถที่จะทำได้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการปักชำนะครับ
ไปวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเราปักชำเสร็จแล้วนะคะเราก็ดูแลรักษาเขาโดยที่นำเขาเนี่ยไปไว้ที่แสงแดดลำไรค่ะสักหนึ่งสัปดาห์นะคะแล้วก็ใน สองถึงสาม วันแรกนะคะไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะคะแต่ก็ให้สังเกตหน้าดินค่ะถ้าหน้าดินแห้งมากก็รดน้ำได้นะคะหลังจากนั้นค่ะพ้นไปหนึ่งสัปดาห์แล้วสามารถที่จะพาเขาออกแดดจัดๆได้นะคะเมื่อถ้าเกิดเขามีดอกแล้วคุณนกคิดว่าคุณนกจะเอาไปให้ หัวหน้าหมวดเราดีไหมคะครูวิ
ได้เลยครับก็สามารถที่จะทำเป็นของที่ระลึกให้ได้นะครับสามารถที่จะนำไปวางที่หน้าห้องโต๊ะทำงานก็ได้นะครับแต่ก็จะต้องมีที่รองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเจาะรูไว้นะคะ
ใช่ครับ
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอาจจะมอบเป็นของขวัญให้กับคุณครูประจำชั้นของตนเองก็ได้นะคะ